หลังจากทุกคนกลับจากโรงเรียนกันไปหมดแล้ว ผมรีบไปที่ห้องเก็บของของภารโรงไม่ให้ใครเห็น ผมต้องรีบไปที่นั่นให้เร็วที่สุดในที่สุดภารโรงก็ออกมาจากห้อง ผมรีบพุ่งเข้าไปในห้องเก็บของและรีบดันตู้ที่ทั้งหนักและไม่ขยับเลยสักนิด เร็วสิ ประตูด้านหลังตู้เปิดออก เมื่อไปอยู่ข้างในนั้น ก็จะถึงกับห้องแห่งความลับของผมแล้ว ห้องนี้เป็นห้องเล็กๆที่มีหน้าต่างสามารถมองออกไปที่สระว่ายน้ำของโรงเรียนได้ ในช่วงค่ำมีอาที่รักของผมจะออกมาว่ายน้ำและผมก็มาเฝ้าดูเธออย่างลับๆ ผมไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกของผมให้เธอรู้หรอก เธอคงเห็นว่าผมเป็นแค่หนุ่มเนิร์ดจอมหงอยแน่ๆ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก แต่เมื่อพ่อของมีอาเสียชีวิต เธอก็ค่อยๆห่างจากผมไป เพราะเหตุนี้ผมเลยหันไปตั้งใจเรียนแทน แต่ผมก็ยังรักเธออยู่และเฝ้าดูเธอจากไกลๆอยู่เสมอ ภาพน้ำกระเซ็นนั้นทำให้ผมนึกถึงอดีต มีอาอยู่ในสระน้ำแล้วจู่ๆ นั่นมันอะไรนะ ผิวอันงดงามของมีอาบริเวณแขนและหลังเต็มไปด้วยรอยช้ำ ใครทำแบบนี้กับเธอกัน มีอาขึ้นจากน้ำคลุมตัวด้วยผ้าขนหนู และเดินไปที่ห้องล็อกเกอร์ และโดยที่ไม่ทันคิด ผมวิ่งไปหาเธอ เราอาจไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป แต่ผมจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอเด็ดขาด แต่เมื่อผมวิ่งออกไปข้างนอก มีอาก็กลับบ้านไปแล้ว ผมรีบวิ่งไปที่บ้านของเธอ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียน สมัยเด็กนั้นผมเล่นอยู่ที่นั่นเสมอ ผมลังเลอยู่ที่รั้วหน้าบ้าน ไม่กล้าที่จะกดออดเรียก จู่ๆ เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นมาจากในบ้านของเธอ ผมตัวแข็งทื่อ นั่นเป็นเสียงของมีอา เธอต้องการความช่วยเหลือ ผมวิ่งไปที่ประตูหลัง เวรเอ้ย มันดันล็อกอยู่ซินี่ ผมจึงปีนข้ามรั้วเข้ามาในสวน รวบรวมกำลังทั้งหมด และกระโดดเกาะหน้าต่างที่สวนหน้าบ้านบริเวณที่เป็นหน้าต่างของห้องนั่งเล่นพอดี ผมได้ยินเสียงจากในบ้านว่า เฟร็ด อย่าแตะต้องเธอ ผมค่อยๆยื่นหน้าไปมอง เห็นแม่ของมีอากำลังร้องไห้ โอ้พระเจ้าช่วย เธอคือคนที่บอกให้เฟร็ดอย่าแตะต้องลูกสาวเธอ จู่ๆ ผมก็พลาดทำกระถางดอกไม้หล่นจากหน้าต่าง เวรละ ผมรีบซ่อนตัวในพุ่มไม้ทันที ชายท่าทางน่ากลัวยื่นหน้าออกมานอกหน้าต่าง ในมือถือเข็มขัดอยู่ เป็นพ่อเลี้ยงของมีอานั่นเอง เฟร็ดเขาแต่งกับแม่ของมีอาไปไม่กี่ปีหลังจากที่พ่อของมีอาเสียชีวิต เขาซ้อมมีอางั้นเหรอ เฟร็ดมองไปรอบๆสวนหาแหล่งที่มาของเสียง ถ้าเขาเห็นผมเข้าแล้วก็ผมแย่แน่ๆ แต่จู่ๆมีอาก็กรีดร้องขึ้นอีกครั้ง และเฟร็ดก็เดินไปจากหน้าต่างทันที ปากผมแห้งไปหมดเพราะความกลัว ผมต้องโทรหาตำรวจและช่วยมีอาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ผมวิ่งไปที่หัวมุมบ้านและโทรหาตำรวจทันที ไอ้เลวนี้ต้องไปอยู่หลังลูกกรง ไม่นานตำรวจก็มาถึง เฟร็ดจะต้องโดนจับเข้าคุกแน่ จากหัวมุมบ้าน ผมเห็นเขาเปิดประตูออกมาด้วยท่าทางสบาย พอตำรวจเห็นเขาก็ยืนแถวตรงและทำการตะเบะทันที เดี๋ยวนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ผมถึงกับอึ้งไปเลย เฟร็ดนั้นเป็นหัวหน้าของตำรวจพวกนั้น และผมก็ได้ยินเขาพูดว่า ฉันคิดว่าฉันเห็นใครแถวๆบ้าน แล้วขอให้ตำรวจตรวจสอบบริเวณรอบๆ และในตัวบ้าน ผมตกใจกลัวมาก ผมรีบไปจากที่นี่ก่อนที่ตำรวจพวกนั้นจะมาเจอผม ผมใช้เวลาทั้งคืนใคร่ครวญว่าจะช่วยมีอายังไงดี ตำรวจก็อยู่ข้างเดียวกับพ่อเลี้ยงของเธอ จะเสนอให้ความช่วยเหลือมีอาก็ทำไม่ได้เช่นกัน เพราะเธอคงจะถามว่ารู้เรื่องรอยช้ำได้ยังไง ผมคงไม่กล้าบอกเธอแน่ๆว่า ผมแอบมองเธออยู่ แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน ผมต้องพูดให้มีอาเชื่อใจผม ในวันถัดมาผมอยากเดินไปหามีอาและคุยกับเธอแต่หลังเลิกเรียนพ่อเลี้ยงของเธอก็มารออยู่ที่หน้าประตูเขาคว้าแขนเธออย่างรุนแรงและกระซิบอะไรสักอย่างท้องไส้ผมปั่นป่วนไปหมดจู่ๆโดยไม่ทันได้คาดคิดผมเรียกเฟร็ดเฟร็ดหันมามองด้วยหน้าตาดุและถามว่าผมต้องการอะไรด้วยน้ำเสียงอันสั่นเทาผมเลยพึมพำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโปรเจกต์ชีวะมีอาและผมต้องทำส่งพรุ่งนี้ เฟร็ดขมวดคิ้วแต่เขาก็ปล่อยมีอาถ้าเธอไม่กลับบ้านมาอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แกโดนแน่เขาพูดขู่ก่อนจะเดินจากไปมีอาไม่เข้าใจเพราะว่ามันไม่มีโปรเจกต์อะไรแบบนั้นแต่ผมบอกเธอว่าผมจะอธิบายทุกอย่างให้เธอฟังเองความเงียบที่แสนกระอักกระอ่วนนี้ผมพามีอาไปที่สระน้ำแล้วเราก็นั่งกันที่ขอบสระ ผมจะเริ่มยังไงดี ผมมองไปที่มีอาและจู่ๆก็เห็นรอยช้ำที่หัวไหล่ของมีอามันทำให้อกของผมร้อนรนไปหมดมีอาเห็นว่าผมมองจึงดึงแขนเสื้อลงมาปิดไม่ผมทนต่อไปไม่ได้แล้วผมรวบรวมความคิดและพูดออกไปอย่างติดอ่างว่าเราเคยสนิทกัน แต่หลายปีมานี้ มีอาดูไม่เป็นตัวเองเลยผมมองไปในดวงตาของเธออย่างระมัดระวังและหายใจออกเบาๆทำไมเธอถึงไม่อยากจะเชื่อใจฉันล่ะหลังจากนั้นมีอาก็มองตาผมและสัญญาว่าจะบอกผมทุกเรื่อง ถ้าหากผมสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นผมกลืนน้ำลายอย่างประหม่าและตอบตกลงหวังไว้ว่าจะสามารถเปลี่ยนใจมีอาที่หลังได้เธอจึงเริ่มเล่าเรื่อง เมื่อพ่อเลี้ยงเฟรดเข้ามาในครอบครัวเราเขาขวางไม่ให้มีอาและแม่ออกไปเจอโลกภายนอกและห้ามไม่ให้พูดคุยกับคนอื่น และถ้าหากว่ามีอาหรือแม่บ่นเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังแล้วก็จะต้องเจอดีแน่ มีอากระซิบทั้งน้ำตาว่าเธอแค่อยากจะมีชีวิตปกติโดยไม่ต้องกลัวหรือเจ็บปวดเธอฝันอยากเป็นนักว่ายน้ำมาตลอดแต่ตอนนี้เธอได้แค่ว่ายน้ำหลังเลิกเรียนในเวลาที่จะไม่มีใครเห็นรอยช้ำพวกนี้คำพูดของเธอทำให้ผมเจ็บปวดมาก เฟร็ดจะต้องชดใช้ในทุกสิ่งที่มันทำถึงแม้ว่าผมสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรแต่ผมต้องช่วยมีอาให้ได้ผมครุ่นคิดว่าจะทำยังไงดีผมต้องมีหลักฐานถ้าไม่มีตำรวจจะต้องเข้าข้างเฟร็ดอีกแน่นั่นเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เฟร็ดติดคุกได้ ผมพูดออกมาว่าผมจะอัดวิดีโอในสิ่งที่เฟร็ดทำกับครอบครัวของเขาถ้าหากมีหลักฐานชัดเจนขนาดนั้นเขาก็ดิ้นไม่หลุดแน่มีอามองผมด้วยความดีใจ ดวงตาของเธอช่างงดงามจริงๆเราคุยกันแค่สิบนาทีเท่านั้นแต่เฟร็ดก็เริ่มโทรตามมีอาและตะโกนบอกให้เธอกลับบ้านภายในห้านาที โปรเจกต์ชีวะนั่นมันใช้เวลานานไปแล้วเราตกลงจะติดต่อกันด้วยการส่งข้อความ ชั่วโมงต่อมาเราวางแผนไว้ในหัวเสร็จสิ้นมีอาจะแกล้งยั่วยุเฟร็ดในคืนนั้นและผมจะเป็นคนถ่ายวิดีโอทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานให้ตำรวจเมื่อถึงเวลาหนึ่งทุ่มตรงผมไปที่บ้านมีอาและแอบเข้าประตูและปิดด้วยความระมัดระวังมีอาเปิดประตูทิ้งเอาไว้แต่ประตูดันส่งเสียงเอียดอาร์เสียงดังอีก เวรเอ้ยแต่สวนหน้าบ้านก็ยังเงียบสงบอยู่ผมรีบไปที่หน้าต่างห้องครัวและแอบดูข้างในมีอากำลังทานข้าวเย็นอย่างเงียบกับแม่และเฟร็ดที่นั่งหันหลังให้กับหน้าต่างผมมือสั่นไปหมดด้วยความกลัวแต่ผมบอกตัวเองว่าผมจะต้องกล้าหาญเข้าไว้เพื่อมีอาและเธอก็สังเกตเห็นผมเธอหยิบแก้วนมขึ้นมาและมองมาที่ผมด้วยหน้าตาลังเลผมพยักหน้าให้เธอและหันกล้องไปที่เฟร็ดวินาทีต่อมาผมได้ยินเสียงเศษแก้วแตกและกระจายไปทั่วทั้งห้องครัวในขณะเดียวกันเฟร็ดลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างหุนหันผมหันกล้องตามผมต้องถ่ายทุกอย่างเก็บเอาไว้แม่ของมิอาขวางทางเฟร็ดเอาไว้แต่เขาก็ผลักเธอแล้วตะโกนออกไปว่าที่นี่ข้าเป็นคนคุมเฟร็ดมันเป็นปีศาจอย่างแท้จริงผมอดทนอดกลั้นเอาไว้พยายามไม่พุ่งไปปกป้องมีอา แต่วิดีโอนี้จำเป็นเพื่อจะใช้ช่วยเธอ และเฟร็ดก็กำลังจะเหวี่ยงมีอาหลับตาและไม่แกห้ามแตะต้องเธอเด็ดขาดไอ้ประหลาดผมทุบกระจกด้วยความแรงทั้งหมดที่มีชั่วขณะเดียวกันนั้นทุกคนหันมามองแกมาทำอะไรที่นี่แถมกล้องนั่นอีก เฟร็ดตะโกนและเดินตรงมาที่ผมผมตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว แต่มีอาวิ่งหนีออกไปจากบ้านและคว้าแขนผมมาไปด้วย เราวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่จู่ๆไฟหน้ารถที่ไหนไม่รู้ก็ปรากฏขึ้นจากไกลๆมีอากลัวมากเป็นรถพ่อเลี้ยงของเธอเราจะทำยังไงกันดีแล้วผมก็นึกขึ้นได้ห้องลับของผมไงมันต้องหาพวกเราไม่เจอแน่ที่นั่นผมรีบคว้าแขนของมีอาและวิ่งตัดสวนหน้าโรงเรียน ที่นี่เป็นที่เดียวเท่านั้นที่เราจะปลอดภัยได้ เราวิ่งเข้าไปในโรงเรียนแต่พ่อเลี้ยงเธออยู่ใกล้มากๆมีอาเร็วเข้าความคิดที่ว่าเขาจะทำอะไรกับเธอนั้นทำให้ผมร้อนรุ่มไปหมดผมเลี้ยวหักศอกที่หัวมุมและรีบลากมีอาเข้าไปในห้องเก็บของเธอยืนกรานว่าเขาต้องหาเราเจอแน่แต่ผมปิดปากเธอไว้เชื่อใจผมสิเสียงฝีเท้าหนักๆของเฟร็ดดังออกมาจากโถงทางเดินแต่หัวใจผมเต้นด้วยความกลัวรีบผลักตู้ไปข้างๆและวิ่งเข้าไปในห้องลับ และเฟร็ดก็เข้ามาในห้องเก็บของ หัวใจผมหยุดเต้นไปชั่วขณะหนึ่งแล้วได้ยินเสียงเขาเดินช้าๆไปรอบๆห้องแล้วเขาก็หยุดหรือว่าเขาสังเกตเห็นทางเข้ากันแต่พ่อเลี้ยงมีอาก็ออกจากห้องไปผมถอนหายใจด้วยความโล่งอกเราไปมองที่หน้าต่างเห็นเฟร็ดอยู่ที่สระน้ำมองหาพวกเราไปทั่วทุกที่ มีอาถามเบาๆว่าห้องนี้คือห้องอะไรเวรละมีอาควรได้รู้ความจริงผมมองตามีอาและยอมรับอย่างลังเลว่าผมเฝ้าดูเธอจากห้องนี้และรู้ว่าพ่อเลี้ยงของเธอทำร้ายเธอผมเป็นคนโทรหาตำรวจเองไม่รู้ว่าเขาเป็นหัวหน้าตำรวจพวกนั้นมีอาจ้องมองมาที่ผมเงียบๆพักหนึ่งและจู่ๆก็กรีดร้องว่าทั้งหมดเป็นความผิดของผม หลังจากตำรวจโผล่มาเฟร็ดก็ยิ่งรุนแรงมากกว่าเก่าอีกผมพยายามบอกว่าผมแค่ต้องการจะช่วยเธอแต่จู่ๆก็มีเสียงเคาะจากหน้าต่างโอ้พระเจ้าช่วยเฟร็ดได้ยินพวกเราเข้าแล้วเฟร็ดขว้างเก้าอี้แล้วเหวี่ยงใส่กระจกหน้าต่างห้องแห่งความลับ เขาจะต้องจับเราได้แน่ๆผมมองมีอาที่กำลังกลัวจินตนาการไม่ออกว่าเธอต้องเจออะไรมาบ้างกับไอ้ชั่วนี่แต่ผมรู้สึกฉุนเฉียวมาก แกจะไม่มีโอกาสได้แตะต้องเธออีกตัวประหลาด ผมจับไหล่มีอาเธอต้องถ่ายวิดีโอไว้ทั้งหมดนะเธอพยายามจะหยุดผมแต่ผมมองเธอเป็นครั้งสุดท้ายแล้ววิ่งออกจากห้องไป ผมวิ่งไปที่สระว่ายน้ำและตะโกนว่าเฮ้เฟร็ด เฟร็ดหันมาช้าๆหัวใจผมโหวงไปหมด เขาเขวี้ยงเก้าอี้ทิ้งและตะโกนด้วยความโกรธและวิ่งไล่ผมผมพยายามจะหลบแต่เฟร็ดจับตัวผมไว้ได้และเริ่มบีบคอผมการมองเห็นผมเริ่มเบลอไปหมดนี่คือจุดจบงั้นเหรอด้วยแรงเฮือกสุดท้ายผมผลักเฟร็ดและเขาสะดุดเข้ากับขอบสระและตกลงไปในน้ำผมรีบวิ่งหนีและตะโกนว่าเมียวิ่งเร็ว เราวิ่งออกมาจากโรงเรียนด้วยกันเมียส่งมือถือให้ผมวิดีโอถ่ายสำเร็จแล้วเธอกระซิบพร้อมน้ำตาว่าเธอคือฮีโร่ของฉันคำพูดนี้ทำให้หัวใจผมอบอุ่นขึ้นมาทันทีผมต้องนำวิดีโอนี้ไปส่งให้ตำรวจเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เราขับรถไปที่สถานีตำรวจบริเวณชานเมืองที่ที่เฟร็ดจะไม่มีอำนาจมาตัดสินระหว่างทางผมจ้องไปในความมืดตลอดโดยเกรงว่าจะเจอรถของเฟร็ดแม้แต่ที่สถานีตำรวจมียาก็ยังกลัวเกินที่จะพูดแต่ผมจับมือเธอไว้และบอกเธอว่าผมจะบอกพวกเขาเองเมื่อตำรวจเห็นพวกเราเขาบอกมีอาว่าเธอได้แฟนหนุ่มที่กล้าหาญมากผมสับสนไปหมดก่อนหน้านี้ผมไม่กล้าแม้จะตอบโต้พวกนักเลงในโรงเรียนแต่ตอนนี้ผมกลับเป็นคนกล้าหาญที่ช่วยผู้หญิงที่ผมรักได้ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเฟร็ดก็ถูกจับเขาบอกว่าเขาจะกลับมาหามีอาแน่และแสดงให้เห็นว่าใครเป็นคนคุมครอบครัวนี้ผมรู้สึกหนาวไปถึงกระดูกทันใดนั้น มีอาก็เข้ามากอดผมเป็นครั้งแรกที่ผมไม่รู้สึกกลัว ผมกอดเธอไว้จูบเธอที่หัว เขาจะไม่มีโอกาสได้ทำร้ายเธออีก เพราะผมจะอยู่ปกป้องเธอตลอดไป คุณชอบวิดีโอนี้หรือไม่ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดถูกใจและกด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของพวกเรา ขอบคุณครับ